บาปกรรมของลุงต้อย ใช้ปืนสอยหัวหมาจนแน่นิ่ง ย้อนกลับไปเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วได้มีชายวัยกลางคนคนหนึ่งแกชื่อว่าลุงต้อย ลุงต้อยนี้แกเป็นคนที่มีนิสัยทารุณโหดร้าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับสัตว์ แกนั้นเป็นคนไม่เคยมีความเมตตากับสัตว์เลยสักครั้ง แกมักจะชวนลูกชายหัวแก้วหัวแหวนไปหายิงนกตกปลาอยู่เสมอ จนกระทั่งวันหนึ่ง ได้มีหมาจรจัดตัวหนึ่งถูกกลุ่มวัยรุ่นในหมู่บ้านลุมตีมา มันได้วิ่งหนีเข้าไปในกำแพงบ้านของลุงต้อย จังหวะนั้นเอง ลุงต้อยได้ใช้ปืนยาวยิงหมาจรจัดจนตายคาที่ และให้ลูกชายนำหมาตัวนั้นไปฝังไว้ในป่าข้างหมู่บ้าน ผ่านไปหลายปี ลูกชายของลุงต้อยก็ได้บวชเป็นพระ แต่ก่อนจะสึกสองวัน หลวงตาเจ้าอาวาสก็ขอให้อยู่ต่อ เพราะไม่มีฤกษ์สึกและห้ามออกจากวัด เพราะไม่อย่างนั้นแล้ว อาจจะมีอันตรายถึงแก่ความตายก็เป็นได้ แต่พระรูปนั้นก็ไม่ฟัง เขาได้ให้เพื่อนๆมารับไปเที่ยวข้างนอกจนสุดท้ายก็ประสบอุบัติเหตุรถล้มเสียชีวิตคาที่ ส่วนลุงต้อยนั้นก็ไม่รอดเช่นกัน คืนหนึ่งแกได้ไปเที่ยวดูหมอลำ และถูกกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มเดียวกันกับที่กระทืบหมาลุมทำร้ายจนสุดท้ายแกก็นอนป่วยติดเตียง เป็นอัมพาตชดใช้กรรมที่แกทำต่อไป